รัฐบาลประสานมาแล้ว เราก็ให้ความร่วมมือเราไม่มีแม้แต่เรื่องเดียว สำเร็จโดยเร็ว
มองการเคลื่อนไหวคุณทักษิณเนี่ยฮะมันจะกลบบารมีนายกหรือเปล่ามันเยอะๆอย่างเงี้ย
โอ้ยผมถามผมรู้ถามเลยผมพูดอะไรผมบอกแล้ว เวลาผมเคารพนับถือใคร จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ นะครับเรา พอเราเคารพนับถือแล้วเนี่ยท่านพูดอะไรก็ เราถ้า รู้สึกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องเขาไปชี้แจงท่านแค่นั้นเอง แต่ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเรื่องที่ผมมากนะครับ ไม่มีวันที่ผมจะไป ต่อล้อต่อเถียงหรือไปเห็นแย้งหรือจะไปตอบโต้อะไรท่านนายกครั้งที่เดินทางท่านผมไม่มีเราคุยกับผมมา 20-30 ปีแล้วนายกวันนี้ไม่ต้อง
ท่าน เลือกทางความภูมิใจไทย
คิดได้ไหมภูมิใจไทย ร่วมเข้าไปเป็นกับ ประเทศชาติอย่างไร ไม่เห็นมีเรื่องไหนที่เป็น
คนเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
เป็นเมื่อไหร่
อาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการเป็นแล้วก็เรื่องแก้รัฐธรรมนูญตอนแรกก็
ไม่ใช่บอกไม่เห็นด้วยกับมีการโม้ เรายังคุยกันเลยในเรื่อง ว่า จะเป็นพรบจะเป็นอย่างไรพรบการพนันจะเป็นอย่างไรนะใครถือพรบอยู่ บริหารจัดการในเรื่องของการ ดำเนินเรื่องนี้อย่างไร คุยยัง ไม่เอาพูดง่ายๆยังไม่ได้คุยกันเลยในระหว่างใน ความช่วยเหลือ
แต่ตอนนี้การ
ไม่ได้เกิด
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะคะว่าเรื่องแก้นี้จะปรับลอยหน้าตามมาที่ออกมาหรือเปล่า
ยังไม่ได้หารือยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้
แสดงว่าสามเรื่องที่การการเมืองเราคุยกันน้อยมากเลยนะคะ
คุยเรื่องนึงคุยเรื่องที่เป็นประโยชน์เราดูแลตัวเองเห็นไหมน้ำท่วมแป๊บเดียว 9,000 บาททั่วประเทศถึงมือชาวบ้านด้วยความรวดเร็ว นะครับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านพูดอยู่ เอา อาชีวะเข้าไปช่วยซ่อมแซม ครับช่วยใช้ไฟฟ้าช่วยใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์จนความเดือดร้อนมัน อยู่ในระดับที่มัน จะบอกไม่ทำ เป็นเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์เรื่องที่มันเป็น
เรื่องการเมืองเราคุยกันน้อยแต่มันเป็นอะไร
มันไม่มีอะไรในการเมืองรัฐบาล320 กว่าเสียงก็นั่งคดีอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีสิ่งใดที่จะต้องไป แก้ไขได้ด่วนนะครับ อันนี้ไปทำงานให้กับประชาชนนายกสั่งมาตั้งกี่เรื่อง วันนี้ที่ท่านใช่ไหม ไม่ต้องไปทำงานมันก็เรียบร้อย
แต่ดูการเมือง ทั้งท้องถิ่นแล้วก็
งบประมาณที่เพิ่งออกมาปี67เพิ่งได้ใช้
สวัสดีค่ะ
แถว ยังไม่ถึง2 เดือนเลย มันก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่
ในที่เขาแถลงผลงาน
ต้องรู้ตัวเอง
แต่ดูเหมือนการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ระดับชาติเหมือนเปิดหน้าสู้กันชัด
แล้วนะ
ภูมิใจไทยแล้วก็
ท้องถิ่นเขาก็ นายกอบจดันมาเลือกตั้งทั่วประเทศในวาระเดียวกันมันก็เป็นอย่างนี้แหละน้องเอ้ย ใช่ไหมมันก็ทุกคนก็ต้อง เร่งหาเสียงนะครับแล้วก็ใช้ กุศโลบายอะไรทั้งหลายที่ ให้ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน เดี๋ยวมันไม่ใช่เรื่องนายกอบจอย่างเดียวมันเรื่องสจด้วยนะ ทั่วประเทศมันก็ไม่ต่างกับเลือกตั้งใหญ่เลยนะใช่ไหมฮะเพราะว่าสจก็แต่ละเขตนายกอบจก็ทั้งจังหวัด กระทรวงมหาดไทยก็มีหน้าที่ทำให้การเลือกตั้งผ่านด้วยความราบรื่น
จะเป็นการวัดพลังกันซ้อมวัดพลังกันก่อนสนามใหญ่ไหมคะ
สนามใหญ่สนามท้องถิ่นนี่ ท่านประธานเข้าไปพูดกันแล้ว คิดว่าแน่ๆ ดีที่สุดก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่ให้เต็มที่ ให้ประชาชนไว้วางใจ
ภูมิใจไทยมั่นใจ
วันนี้ได้ airtime เยอะเลยถาม
ภูมิใจไทยมั่นใจ
นะ
ภูมิใจไทยก็มั่นใจ
มั่นใจ
พร้อมใจ
คือภูมิใจไทยทำงานในส่วนที่เป็นนโยบายพรรคภูมิใจไทยก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกนะครับด้วยความรวดเร็ว
ตั้งใหญ่
ท่านนายกต้องการอะไรในส่วน
ตั้งใหญ่นะ
ให้เราไปดำเนินการในส่วนของมหาดไทยสาธิการกระทรวงแรงงานเนี่ยวันนี้ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ไม่มาเพราะอะไรไปเตรียมคุยกับ
ตั้งใหญ่แล้ว
ไตรภาคีทั้งหลายเพื่อทำไงให้ ค่าแรง 400 บาทที่ได้ให้สัญญา รัฐบาลให้สัญญากับประชาชนไว้มันจะเกิดขึ้นโดยเร็ว ทุกคนทำงานเกี่ยวสนอง นโยบายและก็ทำข้อสั่งการนายกทั้งหมด
ขอบคุณครับ
ได้ทำเยอะเลย
ก็
หลายเรื่องเลย ขอบคุณค่ะ
อะไร
ว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะของทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อสักครู่มีหลากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นปมประเด็นความคิดเห็นของทางพรรคภูมิใจไทยนะคะสำหรับเรื่องของสภา การแก้พรบสภากลาโหมนะคะน่าจะรอให้เคลียร์อันนี้ก่อน แล้วก็เรื่องของเมื่อวานนี้เหตุที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะคุณผู้ชมใครติดตามข่าวก็จะเห็นว่ามีในส่วนของ เกิดเหตุการณ์ยิงกันนะคะภายในบ้านพัก ของนายสาธรวิลาวัลย์นะคะคุณผู้ชม ซึ่ง คุณอนุทินบอกว่าก็ เรื่องดังกล่าวเนี่ยมีการ ตรวจสอบอยู่นะคะ
จะได้ไม่มีปัญหาว่ากลั่นแกล้ง
ไม่มีแลกกันกับในส่วนของสสออกมาจากพรรคพลังประชารัฐไม่มีแลกกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีเพราะว่า ก็ทำตามกฎของกฎหมายนะครับยึดกฎหมายเป็นหลัก
ท่านดีครับตอนนี้สุดท้ายคนก็หวังว่าสุดท้ายประชาชนจะได้คำตอบในคดีกับครูนับดาวใช่ไหมฮะ
วันนี้เนี่ย ทั้ง รองเลขาสปก.คุณปรีชาก็ไปนะครับปปช.ปปท.ปทศ.บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรุงเกียรติปานแก้วก็ไปคือผมให้เขาไปทำงาน เต็มที่อยู่ในกรอบของกฎหมายเขาจะได้ไม่อึดอัดนะครับว่าการเมืองเข้าไปแทรกแซงเขา
ถ้าเรื่องของที่ดินแล้วนอกจากนี้มันจะมีเรื่องของเงินเกือบ800 ล้านนะครับตรงนี้
อันนั้นว่ากันไป
จะถึงที่สุดไหมครับ
กฎหมายคนละฉบับกัน ของผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายสปก.นะเรื่องเส้นทางการเงินก็ให้ทาง ตำรวจทางปปช.ก็ว่ากันไป
แต่จะมีการเน้นย้ำอะไรไหมครับท่านเพราะว่าทางสำนักงานเขาลงสปกมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องเงินเขาจะให้เข้า
ไม่มีการเน้นย้ำย้ำอย่างเดียวว่าให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่มีการแกล้งใครนะครับยืนยันอย่างนั้นครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ให้หลังดิ
เอา ที่มานายกทำไม
ในวันรีนะคะคุณผู้ชมกำลังลงมาเดี๋ยวจะเดินทางกลับนะคะสำหรับหลังจากการแถลงในส่วนของผลงานรัฐบาล 90 วันนะคะ พร้อมกับคุณปิฎกสุขสวัสดิ์นะคะ ผู้สมรส
กลับเลยเจอกันทำเนียบนะจ๊ะทุกคนค่ะเรียบร้อย
ระดับครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเป็นบรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้การแถลงในส่วนของผลงาน 90 วันของทางรัฐบาล ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็แถลงในส่วนของประเด็นหลักๆ 6 7 ด้านนะคะคุณผู้ชมมีมาตรการระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้วก็โครงการต่างๆที่เป็นในส่วนของ ที่จะเกิดขึ้นในปี 68 นะคะพี่เมย์ตอบว่า
บอกช่างภาพให้ถ่ายให้สวยๆไม่มีคำถามอะไรเลย บอกแค่ว่าเหมือนแซวว่า
ทำเรื่องวงหน่อยพี่มาเรื่องพรรคกล้าทำ
แล้วที่เขาสั่งรอบแรกไปคือเรื่องอะไร
ครับ
มันมีรอบแรก
เป็นบรรยากาศล่าสุดในวันนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่ ติดตามมาจะเห็นในส่วนของเรื่องการแถลงนโยบายโครงการต่างๆนะคะเดี๋ยวมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังเรื่องแรกคือเรื่องของ
บอกว่าเขาให้ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะขึ้นไปแล้วรอบนึง
ก่อนขึ้น
ใช่ตอนที่เราเข้าไปข้างในอ่ะเขามาช้า
อ๋อ
แต่เขาตอบแบบเดียวกันกับ
ซึ่งตลอด 90 วันที่ผ่านมาตั้งแต่มาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจนมาถึงวันนี้เนี่ยนโยบายต่างๆก็เป็นนโยบายที่สานต่อมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลเศรษฐานะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นถึงเรื่องต่างๆหลักๆคือเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนะคะ ที่จะต้องมีการแก้ไขนะคะคุณผู้ชมจะมีการวางแผนระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวจะออกมาตรการต่างๆรวมถึงแก้ไขกฎหมายที่ยังเป็นปัญหานะคะการขุดลอก คูคลองที่ดินต่างๆคุณผู้ชมเพื่อให้ประชาชนมีอาชีพใหม่ในการนำดินส่วนนั้นเนี่ยไปขายได้แล้วก็ยังมีในส่วนของเรื่องของโครงการ Digital Wallet นะคะสำหรับเฟส 2 ที่จะแจกให้กับทางผู้สูงอายุคุณผู้ชมจะเริ่มต้นแจก ได้ทันช่วงตรุษจีนปีหน้านะคะ68 ซึ่งก็จะแจกเป็นเงินสดส่วนเฟส 3 รอบประชาชนทั่วไปจะได้ในช่วงปีหน้าเช่นเดียวกันแล้วก็จะแจกผ่าน Digital Wallet ซึ่งก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลแล้วก็ประชาชนเพื่อพัฒนาส่วนนี้นะคะไปเป็นการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนในโครงการอื่นๆนายกรัฐมนตรียกตัวอย่างบนเวทีค่ะว่าอย่างเช่นน้ำท่วมถ้าหากว่ามีทุกคนเข้าสู่โครงการแล้วก็แอปพลิเคชันทางรัฐดังกล่าวแล้วเนี่ยก็จะสามารถเยียวยาเงินได้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสร้างบ้านนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นโครงการของรัฐบาลที่จะนำพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มาสร้างบ้านให้กับประชาชนซึ่งจะเป็นบ้านแนวตั้งหรือว่าเป็นเหมือนคอนโดมิเนียมเนี่ยค่ะให้ได้เช่าในราคาถูกแล้วก็สามารถเป็นเจ้าของได้ระยะยาวถึง 99 ปีไม่มีเงินดาวน์แล้วก็รวมไปถึงสามารถผ่อนได้นานสูงสุด 30 ปีนี่เป็นคร่าวๆที่มาสรุปให้ฟังนะคะคุณผู้ชมติดตามความเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ที่ Reporters ชลิตาเรจิและคุณฐานีศรีชัยรายงานค่ะ